สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะสอนการทำ vlookup ข้ามไฟล์นะคะ แต่วันนี้ advance นิดนึงตรงที่ว่าไฟล์ของเราเนี่ยไม่ได้เป็นไฟล์ที่อยู่ในเครื่องนะคะ จะเป็นไฟล์ที่เราเอาไปฝากไว้ใน Cloud Drive Cloud Drive ก็หรือ Drive Share นะคะ ที่คนอื่นเนี่ยสามารถเข้ามาดึงข้อมูลในไฟล์ของเราได้นะคะ Cloud Drive ที่นิยมเนี่ยก็จะมีไม่ว่าจะเป็น OneDrive Google Drive พวกนี้เขาเรียกว่า Cloud Drive นะคะ เราไฟล์เนี่ยไปฝากไว้ที่นั่น เราก็จะทำการดึง vlookup ข้อมูลจากตรงส่วนนั้นนะคะ เสมือนว่ามีคนแชร์ข้อมูลไว้ให้เรานะคะแล้วเราก็ดึงมาใช้เวลาเขามีการแก้ไขอะไรยังไงเนี่ย ข้อมูลของเราเนี่ยก็จะเป็นการดึงแบบ auto นะคะอันจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นคำถามจาก inbox ของน้องด้วยตรงที่ว่าเวลาที่เขาทำ vlookup เนี่ยทำในไฟล์เครื่องตัวเองเนี่ยไม่มีปัญหาเวลาดึงเข้ามาทำแต่ทำไมเวลาดึงข้อมูลจากใน cloud เนี่ยมันดึงไม่ได้นะคะ บางทีนะคะมันเกี่ยวข้องกับการที่เราทำลิงก์เอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแพรจะก่อนจะเริ่มเนี่ยแพรจะโชว์ให้ดูก่อนว่าลิงก์ที่ทำการลิงก์ข้อมูล vlookup จากในคอมพิวเตอร์กับใน Cloud Drive เนี่ยมันมีความแตกต่างกันนิดหน่อย ถ้าเราทำลิงก์ไม่ถูกต้องเนี่ยข้อมูลมันก็จะไม่ดึงข้อมูลใน Cloud ของเรานะคะอ่ะดูที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เป็นเกี่ยวกับ music นะประเภทของดนตรีนะคะเราทำเป็นฐานข้อมูลเอาไว้ แล้วก็มีการดึงข้อมูลมาไว้ตรงชีตด้านขวานะคะ อันนี้ถือว่าเป็นชีต report นะ ด้านซ้ายเป็น Database นะคะ อันนี้ยังอยู่ในเครื่องอยู่ เดี๋ยวแพลโชว์ให้ดูว่าเวลาทำ vlookup เข้ามาเนี่ยดึง D มาได้ต้องได้ล็อกใช่ไหมคะ เวลาเราดึงข้อมูลที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ย มันจะโชว์แบบนี้ เครื่องเราแล้วก็ไฟล์ที่มันเปิดด้วยนะคะ มันจะโชว์ชื่อว่ามันเป็น workbook อะไร อันนี้คือ workbook ก็คืออยู่ด้านบนนะคะ ชื่อไฟล์หรือ workbook เนี่ยคือ database music วิธีการอ่านนะคะ เราต้องอ่านให้เป็น ก็คือตัวนี้มันทำ vlookup ข้ามไฟล์เลย มันถึงมีชื่อไฟล์ขึ้นมา แล้วตามด้วยชื่อชีตก็คือชีต1นะคะ เราค่อยตามด้วยชื่อเซลล์ ไม่งั้นเวลาถ้าเกิดเราทำ vlookup จากข้อมูลที่อยู่ในหน้าเดียวกันเนี่ย มันจะไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนี้นะคะ มันจะขึ้นแค่ชื่อเซลล์เฉยๆ แต่ถ้าเกิดเรามีการทำข้ามชีตข้ามไฟล์เมื่อไหร่เนี่ย ถ้าข้ามชีตมันก็ขึ้นชื่อชีตมา ถ้าข้ามไฟล์ด้วยจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีชื่อไฟล์ขึ้นมาด้วย แล้วถ้าเกิดพอมีการปิดไฟล์นี้ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะโชว์เป็นชื่อ drive ขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีชื่อนี้อยู่ในหลาย ๆ drive drive S drive C drive D นะคะ มันเลยจะมีระบุขึ้นมาด้วย แล้วถ้าเกิดในส่วนของ Cloud Drive ล่ะ มันจะขึ้น vlookup แบบไหนเวลาเราทำสูตรเอาไว้ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้เราไม่ได้ไปก๊อปมาจากไหนนะคะ มันจะขึ้น auto ขึ้นมาเอง เวลาที่เราเปิดไฟล์แล้วทำงานเนี่ย มันก็จะขึ้นแบบปกติเนี่ยแหละ แต่พอเราปิดไฟล์ที่อยู่บน cloud ไปเนี่ย มันจะขึ้นอัตโนมัติเลยว่าเป็น HTTP ก็คือเหมือนที่อยู่ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ คือเราลิงก์แบบให้มันออนไลน์ใช่ไหมคะ มันก็จะมี HTTPS ขึ้นมาเป็นเหมือนแบบ drive เสมือนของเราเนี่ย Cloud Drive ของเราเนี่ยที่อยู่ของมันคือตรงนี้ แล้วข้างในเนี่ยแพรก็จะมีแยกย่อยเป็น Document อันนี้ก็จะเป็นของแพรละว่ามันอยู่ในโฟลเดอร์ Document นะ แล้วก็ชื่อเนี่ยก็ยังเป็นชื่อเดียวกัน ก็ชื่อไฟล์ชื่อว่า database music นะคะ แล้วก็ต่อด้วยชีตเนี่ยคือทุกอย่างจะเหมือนกับลิงก์ที่ My Computer แต่ต่างกันตรงที่มันอยู่ที่ Cloud Drive ของเรามันเลยขึ้นโชว์แบบนี้ขึ้นมานะคะ สองอย่างนี้จะเขียนไม่เหมือนกันนะคะ เวลาที่เราเอาไปใช้เราก็ต้องมีการลิงก์ให้ถูกต้องด้วย ไม่งั้นบางทีเนี่ยถามว่าทำไมมันเวลาอยู่ในคอมพิวเตอร์เราถึงใช้ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราลิงก์ให้มันอยู่ในไฟล์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรา ถ้ามีการเปลี่ยนไฟล์นี้ปุ๊บ สมมติพอเปลี่ยนตัวนี้เป็น xx ตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยน แต่ตรงนี้ไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันลิงก์ที่ cloud ของเรานะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเพราะว่าเรามีการลิงก์มาที่คอมพิวเตอร์ จริงๆ ทุกอย่างคือ basic ง่ายๆ ถ้าเรามีการลิงก์ถูกต้องเนี่ย จุดที่มันดึงข้อมูลเนี่ย มันก็จะดึงข้อมูลได้อย่างเที่ยงตรงนะคะเราจะสอนทั้งที่ลิงก์ในคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็ลิงก์ที่ Cloud Drive นะคะ แล้วก็สุดท้ายเราจะสอนว่าถ้าเกิดทำในคอมพิวเตอร์ของเราแล้วเราจะอัพไปใน cloud อัพโหลดไปใน Cloud Drive ยังไงให้ลิงก์เนี่ยเราไม่ต้องมานั่งแก้ไขนะคะ ให้มันขึ้นเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลย อ่ะ เดี๋ยวแพรทบทวนให้โดยการทำลิงก์ vlookup ไปที่ไฟล์ที่อยู่ในเครื่องเราก่อนนะคะ จะได้มาเป็นตัวเปรียบเทียบกัน อันนี้ก็คือจะอยู่ใน My Computer นะคะ วิธีการก็คือเปิดไฟล์ report ของเราก่อนที่จะลิงก์ข้อมูลเอามาลงนะคะ แล้วก็ตัว Data หลักก็คือตัว Database นะคะ ก็เปิดเอาไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะทำการลิงก์ก็ให้มันโชว์เป็น 2 หน้าต่างนี้ใกล้ๆกัน เราจะได้ทำลิงก์ง่ายๆ วิธีการนะคะ ก็พิมพ์ vlookup ปกตินะคะ เราต้องการดึงข้อมูลอะไรมา item ก็มาจิ้มที่ตรงนี้ แล้วก็ตัว item ที่เราต้องการค้นหานะคะ อยู่ชีต Database แล้วก็มาคลุมนะคะ คลิกที่นึง แล้วก็คลุมกลางแบบนี้ ตัวที่เราต้องการอยู่ตำแหน่งที่ 2 นะคะ ก็คอมมาแล้วก็ 2 แล้วก็ exact match ก็จะเป็น false นะคะ false หรือ 0 ก็ได้เหมือนกัน เราก็จะได้ดึงตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้พอมีทำ drop down list เอาไว้นะคะ ก็สามารถเลือกเพื่อเปลี่ยนอันนี้ทำเพื่อให้ง่ายต่อการเช็คข้อมูลนะคะ ck pop e jazz เพื่อนๆจะใช้พิมพ์เอาไว้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการที่เราทำข้อมูลที่ลิงก์จากข้อมูลที่เป็นตัวที่อยู่ใน Drive ของเราก็ปิดไปนะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวแพรจะสอนทำเตรียมข้อมูลเพื่อให้อยู่ใน Cloud Drive ก่อนนะคะ อันนี้แพรจะเซฟ เอาไว้นะคะสำหรับตัว format ของเราก็ปิดไป ทีนี้วิธีการที่จะทำข้อมูลให้เราอัปโหลดไปอยู่ใน Cloud Drive ถ้าเป็นข้อมูลชุดเดียวกันก็ง่ายๆเลยก็เปิดไฟล์เดียวกัน เดี๋ยวเราจะมีการเซฟแค่ save as เองข้อมูลชุดนี้เนี่ยไปอยู่ใน Cloud แต่ว่าก่อนที่จะเซฟเนี่ยแพรขอแยกข้อมูลนิดนึง ถ้าเกิดอยู่ใน Cloud แพรจะเติม 1 ให้มัน อ่ะ2แล้วกัน จะได้รู้ว่าตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ใน Cloud นะคะ เพื่อแยก ถ้าอยู่ในเครื่องเราก็จะไม่มีตัวห้อยนะ วิธีการทำเพื่อให้อยู่ใน Cloud ทำงานก็กดไปที่ไฟล์ แล้วก็ Save as นะคะ แล้วก็เลือก OneDrive ของเพื่อนๆอาจจะเป็น Google Drive หรือ iCloud นะคะ ก็แล้วแต่ว่า Save Cloud ของเราเนี่ยเราใช้บริการของเจ้าไหน ก็เลือกที่ Drive ก่อน เนี่ยขึ้นมาเหมือนกับ Drive ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เราเลย เพียงแค่ว่ามันไม่ได้มากินพื้นที่ในเครื่องเรานะคะ เขาก็จะมีโฟลเดอร์ให้เราเลือก แพรก็จะเลือกเก็บไว้ที่ Document นะคะ ชื่อแพรจะใช้ชื่อเดียวกันนะคะ แล้วแพรก็จะเซฟ หลักการเซฟก็เหมือนกันเลย นี่ พอเซฟเสร็จเนี่ยข้อมูลของเราชุดนี้เนี่ยก็จะไปอยู่ใน Cloud แล้วนะคะ ตัวนี้แพรก็จะปิดไปก่อนนะ แล้วถ้าเปิดให้ดูข้อมูลชุดเดิมชุดเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นที่อยู่ในเครื่องนะคะ ไม่มีห้อย2แสดงว่าตัวนี้อยู่ในเครื่อง ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะลิงก์ข้อมูลทำยังไง เราก็เปิด report ขึ้นมา ก็ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรอัปเดตเราก็กดอัปเดตก็ได้นะคะ ข้อมูลมันก็จะ มีการอัปเดตตามข้อมูลที่เรามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นข้อมูลที่อยู่ Cloud Drive เราก็ต้องเปิดให้ถูกจุดนะคะ ถ้าเกิดเราเปิดที่อยู่ในเครื่องเนี่ย แล้วเราทำการลิงก์เนี่ย มันก็จะได้ลิงก์หน้าตาแบบเดิมขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็ต้องเปิด Excel ขึ้นมา แล้วก็ Open ตัวที่อยู่ใน Cloud ของเรา เลือกให้ถูก อยู่ใน Document ชื่อ Database Music ก็ค้นหา ค้นหา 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 เจอแล้วตัวนี้ เปิดขึ้นมา เห็นไหม แตกต่างกันไหมคะ ตรงที่ว่ามันมีห้อย2 บุ๊ก1เห็นไหม มันมีห้อย2ก็คือตัวนี้แหละ มันอยู่ใน Cloud เราจะทำการลิงก์ที่ตัวนี้ อย่าลิงก์ผิดนะ อันนี้คือจะเป็นการลิงก์ใหม่เลย E แบบนี้นะคะ ก็ใช้หลักการเดียวกัน อันนี้จะเป็นวิธีแรกนะคะ เป็นวิธีที่ทำตรงๆ ก็คือลิงก์ไปที่ข้อมูลที่อยู่ใน Cloud Drive โดยตรง เวลาที่ใน Cloud Drive อ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ข้อมูลชุดนี้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยอันนี้ลิงก์จากเครื่อง Jazz อันนี้ Jazz 2 ถ้าพาเปลี่ยนเป็น Jazz 3ข้อมูลที่อยู่ใน Cloud Drive ก็จะเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าที่อยู่ใน My Computer ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ลองเลือกดู นี่นะคะ มันจะอยู่แบบ Database แยกกันอย่างชัดเจนเลยว่าอันนี้อยู่ในเครื่องมันก็จะดึงที่หนึ่ง อันนี้อยู่ใน Cloud ดึงที่หนึ่งแล้วก็ย้อนกลับมาดูนะคะ ถ้ามีการปิดไฟล์ตรงนี้ เนี่ย ถ้าอยู่ในเครื่องมันก็จะโชว์เป็นชื่อ Drive แต่ถ้าเกิดอยู่ใน Cloud มันก็จะโชว์เป็น HTTP แบบนี้นะคะ ทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ต้องไปนั่งลิงก์ใหม่ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนข้อมูลที่อยู่ในเครื่องเรา ให้มันไปลิงก์ข้อมูลที่อยู่ใน cloud เลยเนี่ยทำง่ายๆนะคะ ก็คือของเดิมเนี่ยข้อมูลมันลิงก์ข้อมูลอยู่กับชุดนี้ใช่ไหมคะ ชุดนี้ แล้วเราต้องการที่จะเปลี่ยนข้อมูลชุดนี้ให้ไปลิงก์ข้อมูลใน cloud เราก็แค่เซฟข้อมูลตัว Database ตัวนี้ให้ไปอยู่ใน cloud นะคะ ก็เลือก OneDrive ตัวนี้พอจะเปลี่ยนเป็น ตัว 3 แล้วกัน ตัว 2 ก็คือ Cloud ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นตัว 3 จะเป็น Database ชุดที่แพรอัปโหลดจากเครื่องของตัวเองแล้วก็เซฟ อันนี้แพรจะโชว์ให้ดูนะคะว่า เราสามารถเปลี่ยนลิงก์แบบอัตโนมัติเลยไม่ต้องลิงก์ใหม่ โดยการที่เปลี่ยนข้อมูลตัวที่เรามีการลิงก์อยู่เนี่ย ตอนนี้เรามีการลิงก์ ตอนแรกเรามีลิงก์อยู่ที่ในเครื่อง ตอนนี้เราเปลี่ยน มาลิงก์ที่ Database Music 3 เพราะอะไร เป็นเพราะว่าเราเปลี่ยนตัวต้นฉบับที่เราเปิดเอาไว้เนี่ย ตอนแรก 2 ไฟล์นี้มันลิงก์กันอยู่ พอแพรเปลี่ยนตัวนี้ไปเซฟที่ Cloud Drive ปุ๊บ ไฟล์ format เนี่ยที่ทำลิงก์เอาไว้ มันก็เปลี่ยนให้ auto อันนี้คือการเปลี่ยนแบบ auto ถ้าแพรมีการปิดตัวนี้ปุ๊บ นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนลิงก์ จริงๆมันเปลี่ยนตั้งแต่ตอนที่แพรเปลี่ยนที่อยู่ในการเก็บครั้งแรกแล้วล่ะ เนื่องจากมันเปิดพร้อมกันมันเลยรู้ว่าข้อมูลชุดนี้มันลิงก์กับชุดนี้ พอชุดนี้มันเปลี่ยนไปเก็บไว้ที่ Cloud Drive เนี่ย ข้อมูลเนี่ย มันก็เลย เปลี่ยนลิงก์ให้เราอัตโนมัติด้วยอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราไม่ต้องนั่งทำตัว ลิงก์เอง ไม่ต้องนั่งทำสูตรใหม่ ก็แค่เปลี่ยนที่เก็บในขณะที่มันเปิดไฟล์พร้อมกันอยู่นะคะ อันนี้เราไปเก็บไว้ที่ไฟล์ทั้งคู่แล้ว ถ้าเกิดพอมีการเปลี่ยนตัวที่อยู่ใน My Computer ล่ะ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ใน My Com ละ ถ้าตอนนี้ตัว Doc ถ้าเปลี่ยนเป็น YYY เติม Y เข้าไป ตัวนี้ก็จะไม่เปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะว่าจุดที่อยู่เนี่ยมันไปลิงก์ที่อยู่ใน cloud ของเรา เห็นไหมคะว่ามันง่ายมาก จุดสำคัญก็คือตอนนี้เราลิงก์ข้อมูลไปที่ไหนนะคะ วิธีการเช็คก็อย่างที่บอกก็คือ เราปิดไฟล์ก่อนให้เหลือแค่ตัวนี้มันจะเห็นชัดเจนเลยว่า เนี่ยมันลิงก์ไปที่ถ้าอย่างเงี้ยก็คือลิงก์ไว้ใน cloud นะคะ มี doc มี live มี HTTP เนี่ยแสดงว่าอยู่บน cloud แล้ว แล้วถ้าเกิดติดปัญหาสงสัยอะไรก็สามารถโพสไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวแพรจะเข้ามาตอบให้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจ แล้วก็ YouTube Channel ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ